ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำเมนูตำจ้า เป็นเมนูตำซั่วหน่อไม้ใส่แครอทจ้า ก่อนอื่นเรามาเบิ่งวัตถุดิบจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพระเอกของงานนะคะ เป็นหน่อไม้ หน่อไม้บ้านๆเนาะจ้ะเนาะ อ่า ที่แม่โจ้ว่าเมนูตำซั่วหน่อไม้เนาะค่ะ ก็คือว่าหน่อไม้มันแซ่บพี่น้องแล้วก็เป็นพระเอกของงานเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นมะละกอเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ นี่แครอทจ้าตำซั่วหน่อไม้ใส่แครอทเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีอีกนะคะพี่น้องจ๋า แม่โจ้ก็ใส่ อ่า เห็ดหูหนูขาวเนาะค่ะ แล้วก็หมูยอ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ หรือเล็บมือนางเนาะค่ะเนาะ ตีนไก่ที่แกะแล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่า เขาเจ้าเอิ้นเล็บมือนางเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ เฮามาลงมือตำกันเลยจ้า บ่ได้เฮ็ดโดนเติบแล้วจ้ะพี่น้องเมนูตำ จะใส่พริกจินดาแดงค่ะ พริกจินดาแดงประมาณแม่โจ้เผ็ดกลางเนาะค่ะประมาณห้าเม็ดกับกระเทียมนะจ๊ะ สามารถตัดแต่งเอานะจ๊ะพี่น้องชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดได้นะจ๊ะเนาะ ตัดแต่งนะจ๊ะเนาะ ทำอาหารกันง่ายๆนะจ๊ะเนาะไม่มีสูตรตายตัว น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำมะขามเปียกจ้า แม่โจ้แช่เองค่ะ พี่น้องน้ำมะขามเปียก ใส่ไปเลย แล้วก็เป็นปลาร้า ปลาร้าบานๆเฮาเนาะจ้ะ ปลาร้าต้มสุกใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ผงนัว <laughs> น้ำปลานิดหน่อย เพราะว่าปลาร้าเฮาเค็มอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศกินเยอะๆพี่น้อง บำรุงผิวเนาะจ้ะ เบต้าแคโรทีนจ้ะแม่โจก็ชอบกินค่ะพี่น้อง อร่อย มีรสนัวอูมามิด้วยนะคะ มะเขือเทศ อันนี้มะนาวบ้านๆค่ะพี่น้องที่แม่โจได้ลงคลิปไปเนาะค่ะเนาะ ที่คลิปพาเก็บผลผลิตกับชลบุรีเนาะค่ะเนาะ ที่แม่โจอ่าเก็บกับมีมะม่วงเนาะค่ะ มีมะนาว มีกล้วยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำหลายๆพี่น้องเปลือกบาง มะนาวบ้านๆนะคะนี่ค่ะ เอามาเฮ็ดน้ำตำให้นัวเนาะค่ะพี่น้อง เราจะได้ใส่ส่วนผสม อืมเมื่อน้ำตำเรานัวนะคะเราก็จะใส่ ส่วนผสมต่างๆเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องหมูย่อ อันนี้ก็เล็บมือนางนะคะอันนี้เห็ดหูหนูขาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ จะชิมเบิ่ง อืมนัวแล้วค่ะ ใส่ทีละอย่างเนาะจ๊ะพี่น้อง แม่โจ้มีถั่วงอกนะคะเอาไว้โรยหน้า เพราะว่ามันเป็นนั่น มันเป็นตำปลาหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ จากตำปลาตำหมั่วละพี่น้องร่วมกัน <laughs> ตำหน่อไม้นะคะตำมั่วหน่อไม้ใส่แครอทแล้วเนาะจ้ะ แครอทจ้า ถั่วฝักยาว เส้นมะละกอ โคกหน่อยโพดเนาะพี่น้องแม่โจ้ต้องเปลี่ยนโคกแล้วเด้เนี่ย <laughs> แม่โจ้ต้องเปลี่ยนครกแล้วนะคะ ยั่วค่ะพี่น้องยั่ว โอ้แต่แซ่บ <laughs> ฟังเสียงตำก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องเราใส่ หน่อไม้เนาะค่ะใส่ แครอทเรียบร้อยค่ะเราจะมาใส่ เล็บมือนางจ้ะ แล้วก็หมูยอนะคะที่แม่โจ้ลวกไว้เนาะ แม่โจ้อัดคลิปเป็นวันที่แปดเมษายนแล้วจ้ะ แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ บางครั้งก็อย่ามันซ้ำกันเนาะค่ะแต่ว่า อันคือแม่โจ้อัดใหม่คลิปต่อคลิปเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เพราะว่าต้องอัดใหม่เนาะค่ะอัดใหม่แล้วก็ ทำใหม่ตลอดเวลาเนาะค่ะคลิปเรา เพราะว่าบางครั้งเราจำบ่ได้เนาะพี่น้องว่า <laughs> ชื่อมันคล้ายกันหรือเปล่าจั่งซี้แหมค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกัน ยั่วค่ะยั่ว โอ้เต็มโคกจ้ะพี่น้อง <laughs> ว้าวได้แล้ว มาค่ะแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง ตำป่าหน่อไม้ใส่แครอทค่ะ มีหมูยอตีนไก่มีเห็ดหูหนูขาวจ้าแซ่บๆ ค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องตำป่าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ใส่แครอทแซ่บๆเลยจ้าเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า น้องเรียบร้อยแล้วจ้าเราก็จะมาเทเลยค่ะตักเสิร์ฟเนาะจ้าเนาะ ตำหน่อไม้ใส่แครอทของเราจ้าพี่น้องตำป่าหน่อไม้ใส่แครอทจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำแม่โจ้ค่ะ เมนูแซ่บๆแบบบ้านๆจ้าพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงเมนูตำนานแล้ว <laughs> ก็เลยเอาตำหน่อไม้มาฝากเลยวันนี้ เนาะค่ะเนาะ อืมหน่อไม้บ้านๆพี่น้องแซ่บๆค่ะ ตำหน่อไม้บ้านๆค่ะ แม่โจ้ก็จะโรยนะคะ นี่ค่ะตำหน่อไม้เนาะเสียบ แม่โจ้ขอโรยนะคะ เป็น ถั่วงอกจ้า นี่ค่ะแล้วก็จะมี ขนมจีนค่ะพี่น้องขนมจีนบานๆเนาะ ตกแต่งตกแต่งนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง มีถั่วงอกด้วยนะวันนี้นะ แคบหมูลืมเอามาเปิดค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัย <laughs> คลิปหน้าแก้ตัวนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ พามาทำเมนูแซ่บๆเนาะจ้ะเป็น ตำป่าหน่อไม้ค่ะใส่แครอทค่ะตำ ตำบ้านๆค่ะตำป่าหน่อไม้ใส่แครอทแบบแซ่บๆเลยจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นคลิปนี้ก็อาจจะน้ำลายไหลเนาะค่ะเนาะถ้าอยากก็มาเด้อค่ะแซ่บๆนำแม่โจ้ถ้าเกิด เฮ็ดให้พี่น้องน้ำลายไหลก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ <laughs> หยอกๆจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ตำป่าหน่อไม้ใส่แครอทจ้าก็เอามาฝากพี่ตอนน้องเด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะพี่น้องช่องน้อยๆของแม่โจ้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง รักกันน้อยๆขอให้รักกันนานๆนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆเด้อจ้าเฮงๆรวยๆค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอสวัสดีจ้าบ๊ายบาย